สวัสดีครับทุกคนผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับ จริงๆจะบอกว่าเป็นหนังภาคต่อก็ได้นะ แต่จริงๆมันเป็นหนังภาคจุดเริ่มต้นมากกว่านะครับ ของแฟรนไชส์ซีรีส์ที่โคตรจะมีความหวาดเสียว แล้วก็ดูไปก็ลุ้นไปนะครับ แนวแบบไล่ฆ่าอีกแล้วนะ สำหรับเรื่องนี้เลยครับผม Pearl ก็ถ้าเกิดว่าคนที่เคยดูหนังเรื่อง X มาก่อนแล้วนะครับ เวลา search นี่คุณก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ <laughs> เวลาผม search เนี่ยผมก็บอก X movie อย่างเงี้ยก็ต้องมาลุ้นว่าเอ๊ะมันจะออกมาถูกเรื่องไหมนะ คือ X เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับกองถ่ายหนังโป๊ของที่อเมริกายุคแบบ แปดสิบ อะไรเงี้ย แล้วก็ไปอยู่ที่ฟาร์ม แล้วไอ้เจ้าของฟาร์มอ่ะเป็นลุงกับป้านะครับ เรียกว่าตากับยายก็ได้นะแก่มากแล้ว ซึ่งโหดมากแล้วก็ไล่ฆ่าคนทั้งหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยหนังเรื่อง Pearl เนี่ยมันก็จะย้อนกลับไปครับ Pearl เนี่ยก็คือตัวละครคุณยายจอมโหดนั่นแหละครับ คุณคุณยายที่โรคจิตนั่นแหละ ว่าสมัยที่คุณยายเป็นเด็กๆเนี่ยยายมีความฝันยายทำอะไรโตมายังไงนะครับ เรื่องราวของ Pearl ก็จะเล่าว่าน้อง Pearl เนี่ยก็เป็นน้องที่เป็นลูกหลานชาวเยอรมันนะครับ แม่เยอรมันไม่แน่ใจว่าพ่อเป็นคนอเมริกันหรือเปล่านะ คือพ่อเนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วครับ ส่วนแม่ก็ต้องหาเลี้ยงดูแลครอบครัว Pearl เนี่ยมีความฝันอยากจะเป็นเหมือนกับเป็นนักเต้นเป็นดาราเป็นอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าในสมัยนั้นก็คือนางก็อยากจะเป็นอ่ะนางก็ฝึกเต้นอะไรประมาณนั้น แต่ว่าโตมาในฟาร์ม เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็จะแบบอย่าเพ้อฝันนะดูแลฟาร์มไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย Pearl ก็อยู่ด้วยความเก็บกดนะครับ แล้วก็ไปรู้จักกับคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นคนฉายหนังอ่ะโปรโปรอ่ะ projectionist นะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยแต่งงานแล้วมีสามีแท้ๆนะครับ ชื่อฮาวเวิร์ดนะ แต่ก็ไปดันมีชู้ประมาณนั้นนะครับ แล้วเรื่องราวมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ เมื่อมันมีความกดดันมาจากพ่อแม่ แน่นอนว่าหนังแบบนี้มันก็ต้องมีการฆ่ากันนะครับ เพราะนั้นเนี่ย Pearl ก็จะฆ่าคนไม่เลี้ยงเลยครับ แต่ตัวละครมันก็ไม่เยอะนะ มันก็จะมีพ่อมีแม่มีไอตัวผู้ชายคนนั้น แล้วก็มีมีเขาเรียกว่ากันเป็น step sister นะ เป็นน้องสาวของของสามีตัวเองประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวละครหลักๆในเรื่องนี้มันก็จะไม่ได้เจอตัวละครหลายๆตัว แต่มันจะเล่นกับความ มันจะมีความน่ากลัวเบาๆของของมีอาของมีอากอสนะครับ คือนักแสดงคนนี้เป็นนักแสดงที่คุณภาพดีมากๆนะครับ ผมชอบนางมากเลยนะ คือนางอ่ะหน้านางมีความมีเอกลักษณ์ แล้วก็นางแสดงบทต่างๆได้ดีมากนะครับ คือหน้านางจะเป็นหน้าแบบหยิ่งๆนิ่งๆนะ แล้วก็ก็จะสวยอ่ะ คือสวยในแบบของนางนะครับ ก็เป็น เป็นลูกครึ่งนะครับ คือจริงๆนาง
You know, caring for your family during these times is admirable.
นางเป็นอังกฤษ นะ แต่ว่า อ่าแม่ เป็น
You probably get one too.
Brazilian พ่อ เป็น Canadian นะครับ
If only they would just die.
แล้วนางก็จะมีความแบบผสมผสมกันก็แบบสวยมากนะครับ หนังแต่ละเรื่องของนางก็จะนาแบบ
Nothing.
มาแบบแนวๆอย่างนี้แหละ แต่ว่าเรื่องที่แจ้งเกิดจริงเนี่ยสำหรับผม ผมรู้จัก นางเนี่ยมาจาก X กับ Pearl นี่แหละนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าจะรีวิว Pearl แบบง่ายๆ เรียกว่าเป็นหนัง gore แล้วกันนะครับ คือมันมีความ มีความสยดสยอง แล้วก็เป็นแนวแบบไล่ฆ่านะครับ ดราม่า horror thriller อะไรประมาณนี้แนว slasher แต่ว่า ผมดูไปเกือบจะครึ่งเรื่องใช่ไหม เอ๊ะมันก็ไม่ฆ่าใครสักทีนะ แล้วมันจะฆ่าตอนไหนวะ แล้วตอนนั้นมันจะฆ่าฆ่าฆ่ารัวๆเลยครับ แต่พอมันฆ่ารัวๆเสร็จผมรู้สึกว่า เอ๊ะมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ มันก็ไม่ได้แบบเลือดสาดเห็นไส้เห็นพุงอะไรประมาณนั้นนะ สรุปสักพักหนึ่งแม่ง
Film videos
ตัดเนื้อตัดคนอะแบบทำเขาเรียกว่าไงเป็นทำการ
will be eventually.
ฆ่าหั่นศพประมาณนั้นแบบให้จระเข้กิน ผมก็แบบเออ <laughs> ไม่น่าปรามาสเรื่องนี้เลยนะครับ แม่งก็มีความโหดของมันอยู่เหมือนกัน ใครที่ชอบแนวๆประมาณเนี้ยแนวๆแบบหนังหนังไล่ฆ่าหนังโหดนะ แล้วยิ่งมีความแบบย้อนยุคเข้ามาด้วยนะ สีสันอะไรต่างๆ มันทำออกมาได้ดีนะ ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนกับเราดู หนังยุคขาวดำที่เอามาเกรดสีมามาย้อมสีอ่ะ มันก็จะมีความมีเสน่ห์ของมันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่า คือผมก็เป็นแฟนคนหนึ่งของหนังของ A twenty-four นะ ถึงแม้จะมีหนังหลายๆเรื่องที่เป็นแบบหนังผีอะไรเงี้ยไม่ได้ดูเพราะกลัวเหมือนกัน ต้องหาหาจังหวะที่แบบดูได้ คือจะให้ไปนั่งดูคนเดียวก็ไม่ดูหรอกต้องหาเพื่อนดูก่อนนะครับ อย่างเรื่อง Pearl เงี้ยก็ดูกับแฟนก็เลยอ่าโอเคดูได้อยู่นะครับ ก็แนะนำนะใครที่ชอบ ใครที่ชอบน้องเมียนะครับ น้องน้องเมีย <laughs> คือมีอาใช่ไหมน้องเมียนะครับ คือคนที่เป็นคนกำกับอ่ะคือไทเวสใช่ไหมส่วนคนที่เป็นเขียนเขียนเรื่องอะไรพวกเนี้ยก็ไทเวสก็คือร่วมมือร่วมกับเมียด้วยนะ คือนางก็มีพรสวรรค์ด้านนี้เหมือนกันนะครับ ก็น่าสนใจนะ เข้าชิงไป สี่สิบเก้า รางวัลนะครับแล้วชนะชนะมาถึง สิบสี่ รางวัลเลย
Caring for your family during these times is admirable.
นะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะมันมีหลายๆจุดนะครับที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย
Take it this
ผมชอบมากในเรื่องนี้ทั้งๆที่ มันมันก็มีความแปลกของมันใช่ไหมแต่มันจะมีอะไรหลายอย่างที่จะเชื่อมโยงไปว่า อ๋อ นี่ไง Pearl ตอนนี้เป็นอย่างนี้ บ้านหลังเดียวกัน มุมนี้เป็นแบบนี้ ห้องใต้ดินเป็นแบบนี้นะครับ การฆ่าใช้อาวุธแบบนี้ มันมันมันโยงไป X ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีความกดดันของฉากอะแล้วก็ตอนสุดท้ายนะครับ ตอนสุดท้ายแบบท้ายเรื่องเลยเนี่ย ที่ Pearl ต้องยิ้ม ยิ้มแล้วหน้าค้างไว้อะผมอยากรู้ว่าตอนถ่ายจริงๆเนี่ยกี่ take นะเพราะว่านางยิ้มนานมากๆ นางยิ้มแบบหลายนาทีมากๆนะครับ แล้วก็ยิ้มเสร็จน้ำตาไหลมาด้วย คือการแสดงตรงนั้นคือแบบแม่งสุดสุดจริงๆนะครับ แล้วก็จริงๆผมอยากจะรู้ต่อด้วยว่าเรื่องราวของฮาวเวิร์ดอ่ะ คือพอเขากลับมาแล้วใช่ไหมเขาก็จะมาเจอสภาพว่า เอ้ย พ่อแม่ Pearl เป็นแบบนี้ เราอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่า Pearl ฆ่าคนไปบ้าง แล้วก็ ฆ่ามิสซี่ไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วยังไงอ่ะ มันแล้วคือให้อภัยเหรอวะสุดท้ายเพราะว่าเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันต่อใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฮาวเวิร์ดกับ Pearl ก็คือตัวละครของตายายในเรื่องของ X นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับเป็นอืม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือฮาวเวิร์ดคนเดียวกันไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครคิดว่ามีคำตอบก็ตอบผมหน่อยแล้วกันนะหรือว่าคุณเคยดูเรื่องนี้แล้วคุณชอบไม่ชอบลอง Comment มาดูนะครับเดี๋ยวแล้วไงเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญเมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ